สุขีมั่นเสมอมันคือไหม ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี สุขีมั่นเสมอมันคือเก่า ผู้มาจาเว้านำหมู่เจ้าแม่นแอดรัตดาซั้นแหล้วพี่น้องเอ๋ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่มีโชค906 และก็71เนาะค่ะพี่น้องคะ ยินดีสำหรับผู้ให้และก็ผู้รับเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีโชคยกมือขึ้นเนาะค่ะพี่น้องคะยินดีนำค่ะพี่น้องคะ เฮามาเบิ่งสรุปผลงานยอดเยี่ยมเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งไว้เป็นฐานข้อมูลงวดต่อไปเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาเบิ่งแนวทางของอาจารย์นอตตี้เนาะค่ะพี่น้องใบขาวแอดให้ตั้งแต่หวยออกได้2มื้อเนาะค่ะพี่น้องอาจารย์บอกให้ตามเลขเก่าเนาะค่ะ แล้วก็คืนที่15เนาะค่ะลงชุดนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็หวังว่าคงสิเฮงกันไปเนาะค่ะพี่น้องสำหรับผู้ที่ใจตรงกันกับอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องก็โชคๆมั่นๆงวดนี้อาจารย์แตกหลายล้านค่ะพี่น้อง เฮามาต่อกันที่แอดอนันตชินลงให้โค้งสุดท้ายคือกันค่ะพี่น้องค่ะ60ค่ะพี่น้อง ไปต่อกันที่แม่แจ็กกี้และเชฟต้น เข้าทางธกส.และออมสินเนาะค่ะพี่น้องคะแม่แจ็กกี้ก็ฟาดเรียบทั้ง3แนวทางธกส.ออมสินคือกันค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเชฟต้นค่ะ เชฟต้นกะรัฐบาลไทยกะเข้าเนาะค่ะพี่น้องคะ ออมสินกะเข้าที่โตกัน51ค่ะพี่น้องแล้วก็ธกส.ของเพิ่นกะเข้าที่36เนาะค่ะ จัดไปเรียบร้อย3แนวทางเนาะค่ะพี่น้องคะ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ไก่วุฒินันท์เนาะค่ะพี่น้อง เข้าที่06ตรงๆเนาะค่ะพี่น้องคะ มาเบิ่งข้อมูลกันต่อแนวทางของอาจารย์ดุยเข้าที่06ค่ะพี่น้องคะแนวทางงวดนี้ก็เข้าหลายสำนักเนาะค่ะพี่น้องนำมาฝากมาตอนเป็นบางส่วนเด้อพี่น้อง ใบนี้ค่ะพี่น้องเข้าที่17ตัวกลับค่ะพี่น้อง ใบนี้ค่ะ60เข้าตัวกลับคือกันพี่น้อง17แอดนางฟ้าเนาะค่ะตรงๆค่ะพี่น้องคะ เลขวิ่งสงขลาเนาะค่ะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องเดินดียาวค่ะ แล้วก็เลขลับ เลขล็อกกองสลากใบขาวเนาะค่ะพี่น้องเข้าที่06ตรงๆค่ะพี่น้องคะ ไปต่อกันที่แนวทางของหนุ่มเหนือเข้าที่ 71 ตัวกลับค่ะพี่น้อง แนวทางของแอดพีเตอร์บอลค่ะก็เข้าที่โตเน้นเนาะค่ะพี่น้อง 06 ตรงๆ มาต่อกันที่แอดเหนือเนาะค่ะ 71 ตรงๆ เดินดีเด้อค่ะพี่น้อง มาต่อกันที่แนวทางของแอดบีตัวกลับเนาะค่ะพี่น้อง 17 แนวทางรัชนกมีโชคเข้าทั้งใบเต็มแล้วก็ใบเน้น 1771 แอดก็ได้นำเพิ่นนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาตามต่อกันที่หวยแมงปอกับเข้าที่ 17 เนาะค่ะพี่น้องโตกลับค่ะพี่น้อง ตามต่อกันที่แอดบูนค่ะ เข้าที่ 17 ตัวกลับเช่นกัน และการเลขผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะ เข้าที่ 06 ตรงๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดยออินเตอร์เข้าที่ 60 ตัวกลับค่ะ แนวทางซื้อหวยยังโยมตรงๆ 71 ค่ะ และกะเลขประมูลเข้าที่ 60 ตัวกลับคือกันค่ะ แนวทางออมสินอาจารย์เชษฐ์เข้าที่ตรงๆ 68 และก็รัฐบาลไทยเข้าที่ตัวกลับเนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางของอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลค่ะพี่น้อง เลขวัดป่าเข้าตัวกลับ 60 ค่ะพี่น้อง เฮามาตามต่อกันที่แอดปีชาเข้าที่ 71 ตรงๆ ส่วนแอดลัดดาได้ 3 ตัวท้าย5ใบเนาะค่ะ 797 เนาะค่ะพี่น้องคะงวดนี้ก็มานไปกับ 71 นำเนาะค่ะพี่น้องคะก็ขอแสดงความยินดีทุกอาจารย์ทุกสำนัก และก็พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่มีโชคเนาะค่ะ นำมาฝากมาตอนเป็นบางส่วนเนาะค่ะพี่น้อง งวดต่อไปขอให้เฮามีโชคหมู่ร่วมกันอีกเนาะค่ะพี่น้องคะ เบิ่งแนวทางจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดลัดดาเนาะค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องคะแล้วพ้อกับแนวทางงวดต่อไปวันที่ 1 พฤษภาคมเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ